回收目标锁定。你是？谢谢你，让我拥有了最珍贵的东西。
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราอยู่เกม HoK League of King King of Glory KOG HOK เออพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยแหละ ROV นะคะ ตัวนี้นะคะเราอยู่กับตัวละคร อ่าที่คือคือตัวไหนตัวไหนที่ใน ROV อะเอเลนดอร์นะคะเอเลนดอร์นะเดี๋ยวดู skin สิอ่าใช่ใช่นี่คือเอเลนดอร์นะคะ สวยไหมคะ น้องนะคะมาในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูปองมาพร้อมปกฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวยั่วๆนะคะ เห็นปกไหมคะ อืม เห็นปะเออ เป็นดาวตกเป็นแบบวิ่งผ่านชัดๆมีผมปลิวนิดนึงนะคะ นี่เห็นปะ นี่เรามาดูโมเดลดิคะได้ไหมสวยเนาะ ไม่ใช่ว่ามันจะโมเดลนี้ไม่ใช่จะเข้ากับ ROV หรอเนี่ย มันถ้าเป็นโมเดลแบบเหมือนแบบเนี้ย มันเหมือนจะมันจะ collab ROV นะถ้าเป็นโมเดลแบบเนี้ยเออ แล้วก็น่าจะมาในของตกแต่งก็คืออ่าปุ่มเตียวโจมตีนะคะ ปุ่มเดินนะเนี่ยเนี่ยโจมตีปุ่มเดินนะคะ อ่า ร้อยห้าสิบคูปอง อันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่ ราคาเต็มคือหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดคูปองอ่าอันนี้มันเข้าเพิ่งเพิ่งเข้ามามันก็เลยอ่าลดราคาให้นะคะ เอฟเฟกต์นะคะ มีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง มีกี่เอฟเฟกต์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเอฟเฟกต์เอง เอฟเฟกต์นิดเดียวแต่ว่า ก็เอเลนดอร์ก็ยังสวยอยู่นะคะ อือฮึ ปะไปลองทดลอง skin กันเลยดีกว่านะคะ ว่า skin นางจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเถอะเนี่ยจ้ะเอเลนดอร์จีน โอเคนะคะ เข้าเกมมาอันดับแรกเราต้องให้นางยืนแบกล่มสวยๆก่อนแล้วว่านางจะมีแบบท่าทีอะไรไหมอ่ะกางร่มกางร่มกางร่ม กางร่มปั่นแล้วก็เขี่ยเท้านิดนึงแล้วก็หุบอ่ะ แค่นี้เหรอยิงทำแค่นี้จริงๆเหรออ่ะอ่ะอ่ะปั่นร่มให้ดูแล้วก็เขี่ยเท้านิดนึงแล้วก็ อ่ะโอเคร้อนแหละคงร้อนแหละ แล้วร่มเนี่ยนะมันไม่ได้บังแดดอะไรได้เลยนะน่ะมันบังอะไรได้ก็
这朵花，温暖的记忆
เอาดูเอฟเฟกต์วิ่งนะคะเห็นวิ่งหอบร่มไปหอบไปหอบไปแล้วก็ทำไงต่อ หอบร่มหอบร่มแล้วก็เอาเอาร่มเอาร่มร่มร่มหดได้ด้วยเหรอ โอ้ยร่มเธอหดได้ด้วยเหรอโอ้ยเลิศ ร่มเธอหดได้ของฉันก็มีอันที่หดได้เหมือนกันนะหดได้แล้วก็ขยายได้เหมือนกันของฉันก็มี
紧握着枪口冰冷
โอเคไปดู ไปดูตีธรรมดาดีกว่านะคะ
温暖
ดิอุ๊ย
却在记忆体中传。
อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะเออ เออ ไป อุ้ยไม่ติดติด stack แล้วก็ระเบิด ปุ่ม stack สวยน่ะ stack สวยแล้วน่ะ แล้วสีชมพู stack กับสีชมพูอ่ะสวยมากเลยอ่ะ เออตีธรรมดาตี stack เป็นเหมือนอาหุ่นยนต์เนาะเป็นเหมือนแนวหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้นะคะ skill หนึ่งนะคะก็ไม่มีอะไรละ skill หนึ่งก็
让河滨产生痛觉的位置在哪？
ทิ้งลม ตีตีแล้วก็กลับ
叫情感吗？
อ้าว เจริญแล้วพุ่งไม่ทัน นี่ค่ะ skill หนึ่งตอนนี้ ก็เอเลนดอร์เนาะ นะคะ ไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังอะไรเลย skill พวกเนี้ย
人类把寻找自我的过程叫做旅途。
skill สอง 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 บางทีก็ปวดหัวนะ skill สองปรากฏเร็วๆอะ เพราะไม่รู้ว่าร่มมันจะอยู่ตรงไหนไง แต่สวยอะมันแบบวงมันสวยอะ skill สองอะดู เห็นไหม วงมันสวยนะเออ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะคะ เห็นไหม มันอิเล็กทรอนิกส์มากเลยอะ สวยค่ะสวย ulti นะคะ ulti ulti ดูร่มดูร่มอุ้ยร่มมันแบบมันแซก่อนนะดูเห็นไหม ร่มมันแบบมันคว่ำหน้าไปก่อนมันแบบมันคว่ำพุ่งไปข้างหน้าก่อนนะเออแล้วมันค่อยแบบกลับมาตั้งเหมือนเดิมอ่ะ
真奇怪，泪水与海水的成分不同，味道却一样。
เห็นปะ ร่มมันคว่ำหน้าก่อนอะร่มมันคว่ำไปก่อนอะ
攻击指令，战斗模式开启。
เห็นไหมแล้วแบบแล้วมันก็ตั้งมาเห็นไหมแล้วมันก็ตั้งแล้วก็ตั้งแล้วก็ไปแบบนั้นนะเออมันเลิศนะคะมันฉ่ำนะ
是不是带上这朵花，温暖的记忆就会与我同行？
อืมอืม อืม โอเค โอเคพอแค่นั้นแหละนะคะแล้วเราก็มาดูอ่ะ warp กันเลยดีกว่านะคะว่า warp กลับบ้านนี่นะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะคะในราคาตั้งแพงต้องมีแหละเอฟเฟกต์อะไป warp กันเลยเดี๋ยวหันหน้านี่ เออสวย อ๋อมันเหมือนเหมือนเป็น เอ ไอ ยุคที่แบบล่มสลายหรือเปล่าไหนมันเหมือนหลุมศพเหมือนอะไรเลยอ่ะเออ น่าจะเป็น เอ ไอ ในยุคล่มสลายนะคะคุณ
河产生痛觉的位置在哪？
น่ามันเหมือนหลุมศพมันเหมือนอะไรพังๆอ่ะใช่ปะ
叫情感吗？
เนี่ยเป็นหลุมศพมันมีวิญญาณมันเหมือนมีแบบ เอ ไอ ตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีศพด้วยอะตรงนั้นอะ เห็นไหมเห็นไหมมีมีเห็นไหมมีศพตั้งอยู่นี่เห็นไหมแล้วก็หายไปแล้วก็เออเห็นปะ เออเหมือนจะมาตีม ลูกพี่ลูกน้องตายหรือพี่ญาติพี่น้องตายอะไรสักอย่างนะคะ
无人机启动，回收记忆芯片作业开始。
เป็นเอ ไอ เป็นสมัยอ่ะสมัยเจริญแล้วนะคะ เทคโนโลยีนะคะ โอเคมาดูเอฟเฟกต์การตายดีกว่านะคะว่ามันจะตายยังไงนะคะในตัวนี้นะคะไปดูกันแล้ว
要做礼服。
พร้อมจะตายแล้วจ้าเออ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 อ้าว อ้าว ทำอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ แอะ อ๋อนั่งแล้วก็เอามือกุมที่หน้าขานะคะนั่นคือการตาย
真奇怪，泪水与海水的成分不同，味道却一样。
ตายอย่างนั้นเหรอ เออเออเออแล้วก็นั่งกุมหน้าขาอ๋อล้มอยู่ข้างล่างอ๋อค่ะ ตายแบบนี้ที่เองนะคะโอเคค่ะเราก็ดูกันครบแล้วนะคะเอฟเฟกต์ว่าเอฟเฟกต์ตายนะคะ แล้วก็คราวนี้เราก็ไปดูเอฟเฟกต์แบบเสียงดังๆเต็มๆนะคะไม่มีเสียงประแพทภาคนะคะไปดูกัน
让和平产生特别的慰藉感呢，像情感吗？
ล่ะนะจ๊ะ
是不是带上这朵花，温暖的记忆就会与我同行？战斗模式开启。
โอเคนะคะประมาณนี้นะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสวยหรือเปล่าเอฟเฟกต์ที่แบบเสียงจัดเต็มจัดหนักนะคะก็ตามราคานะหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดคูปองแต่มันก็ราคาสูงนะมันก็ราคาเกือบสุดเลยนะแต่ เออมันมันเป็นเพราะเอฟเฟกต์ skill แหละเพราะว่าเอฟเฟกต์ skill มันก็แบบมีแค่นี้ก็ปาล่มปาล่มแค่นี้มันก็เลยอลังการไม่ได้ได้ไม่มากกว่านี้แล้วล่ะแพทว่านะคะ ก็ให้อภัยได้ยังไงมันก็สวยนะคะในเกมนี้อะไรมาก็สวยหมดนะแพทเป็นบ้าแพทเป็นติ่งเกมนี้หรือเปล่า น่าจะใช่แต่น่าจะไม่ใช่ไม่รู้สิคะตอนนี้ก็ไปเล่นเซิร์ฟบราซิลอยู่นะคะเออเซิร์ฟพอเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟจีนแล้วก็ไม่ได้มี ไอ ดี แล้วนะคะอันนี้ ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งของ อี คิว นะคะก็ประมาณนี้นะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะลืมตกหล่นยังไงก็นั่นแหละเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะคะตัวหน้าจะเป็นให้ skin ไหน skill ไหน skin อะไรนะคะก็คอมเมนต์ไปได้บอกบอกแพทได้นะคะเผื่อแพทจะมาทำให้นะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากนะคะกด ติดตามนะคะ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากสนใจซื้อของ Shopee Lazada นะคะ ซื้อผ่านลิงก์ป้าแพทจะขอบคุณมากๆเลยป้าแพทจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะดีกว่าคุณไปซื้อแล้วป้าแพทไม่ได้อะไรนะคะเพราะคุณแล้วคุณแต่คุณก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ คุณเสียแค่เวลามากดลิงก์ให้ป้าแพทแค่นั้นเองนะคะ Shopee Lazada หรือใครนะคะจะสนับสนุนป้าแพทใน TikTok นะคะ ซื้อของป้าแพทใน TikTok ก็ขอบคุณมากๆนะคะป้าแพทเป็นนายหน้าใน TikTok นะคะ เข้าไปซื้อตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเออ TikTok ป้าแพทก็นี่แหละป้าแพท ซี เอส นะคะ อันเดียวกันกับอ่า Facebook Fanpage นะคะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้านะคะ คุณคนกดไลค์ด้วย เจอกันนะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ไปละ สวัสดีค่ะ บาย ดูแลตัวเองด้วย ร้อนมากเลยช่วงนี้ ร้อนจริงๆล่ะจะร้อน